สวัสดีครับทุกคน เจอกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องพอดีมับมิวสิกนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมา ซ่อมพัดลมอีกแล้วนะครับผมนะ อาการนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับตอนนี้ผมเสียบปลั๊กกันนะ เดี๋ยวมาดูนะครับเราฟังเสียงดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้ฟังใกล้ๆนะครับทุกคน นะครับจะมีเสียงอึ้งนะครับมีเสียงคางนะครับทุกคนก็แสดงว่ามีไฟเข้านะครับ นะครับ มันก็จะ เอาละครับเดี๋ยวมาดูวิธีแก้กันนะครับทุกคน ตอนแรกนะครับถอดปลั๊กนะครับจึ้งนะครับผม ผมก็จะแกะ ฝาหน้ามันก่อนนะครับทุกคน นี่ครับตรงนี้มันจะมีผ้าสักหลาดอยู่ข้างในนะครับแล้วหยอด ตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้มัน เพื่อมันจะได้เก็บน้ำมันไว้ในนี้นะครับมันจะมีโอกาสที่จะหล่อลื่นได้นานนะครับทุกคน นี่นะครับหยอดลงไปอย่างนี้นะครับ นะครับ ก็หยอดลงไปในรูบูทด้วยนะครับทุกคน นี่นะครับ ก็ไม่ต้องเลอะมากนะครับทุกคนพอให้ผ้าสักหลาดมันซับหมึก ซับไอ้น้ำมันนะครับนิดนึงนะครับทุกคน จากนั้นนะครับ ก็มาหยอดแกนอีกทีนึงนะครับ อันนี้สูตรของผมนะครับก็คือหยอดหมดแล้วครับ หยอดพอให้มัน ชุ่มๆนิดนึงนะครับ จากนั้นเราก็ประกอบเข้าที่เดิมนะครับทุกคน จะเสียบให้ทุกคนดูเลยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ใบพัดเข้าไปเลยนะครับทุกคน ผมจะใส่ใบพัดเข้าไปก่อนนะครับเพื่อที่จะลองก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำความสะอาดอีกทีนะครับทุกคนนะ ตามขั้นตอนของผมนะครับ มาเราซ่อมเสร็จแล้วก็ต้องทำความสะอาดให้เขาด้วยนะครับ นะครับเดี๋ยวลองให้ดูนะครับ เสียบปลั๊กนะครับทุกคนดูนะครับทุกคนเกียร์หนึ่งครับ ไม่หมุนนะครับทุกคน ไม่หมุนนะครับแสดงว่า ไม่ใช่ฝืดอย่างเดียวนะครับทุกคนเนี่ยไม่หมุนเลยนะครับ หมุนนะครับแต่ไม่มีแรงนะครับทุกคน อาการนี้นะครับทุกคน มันไม่ค่อยมีแรงนะครับหลังจากที่ผมนะครับหยอดน้ำมันเสร็จนะครับมันเบาแล้วครับไม่มีแรงอีกนะครับอันนี้จะขึ้นอยู่กับไอตัว capacitor นะครับคราวนี้เรามาดูกันนะครับ ไม่มีแรงนะครับทุกคนนี่ มันไม่มีแรงนะครับ มันหมุนช้านะครับ ถ้าเกียร์หนึ่งนี่ไม่หมุนเลยนะครับทุกคนดูนะ นี่นะครับผมกดเกียร์หนึ่งไม่หมุนนะครับ กดเกียร์สองนะครับทุกคนไม่ขยับนะครับ เกียร์สามก็ไม่ขยับนะครับเนื่องจากว่าเราจะขยับให้มันนะครับ นี่ <coughs> นะครับ <coughs> เราขยับให้มัน มันก็ยังไม่อยากไปนะครับทุกคนเนี่ยนะ ประมาณนี้นะครับทุกคน เอาละครับ ไม่เสียเวลานะครับถอดปลั๊กก่อนนะครับทุกคน โอเค เอาละครับทุกคน คราวนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่เราทำให้มันเบาแล้วครับ ให้มันเบาที่สุดแล้วนะครับมันก็ยังไม่หมุนนะครับทุกคน เดี๋ยวผมออกก่อนมันจะได้ไม่บังนะมัน นี่ นะครับเราก็จะหันมาทางด้านหลังนะครับนี่ครับเห็นไหมครับตัวดำๆนี่นะครับผม ตัวดำๆนี่มีปัญหาแน่นอนนะครับทุกคน น่าจะค่าความจุน่าจะหมดนะครับ นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมถอดออกมาแล้วนะครับทุกคนตัวนี้นะครับ นี่นะครับมีค่านะครับ 1.7 ไมโครนะครับแต่ผมจะมาวัด ค่าดูนะครับ มาวัดค่าเก็บประจุของมันให้ดูนะครับว่าค่ามันยัง ได้ 1.7 อยู่หรือเปล่าหรอครับหรือว่าใกล้เคียงนะครับทุกคนนะ ก่อนที่จะตัดสินใจจะเปลี่ยนหรือจะอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โดยที่ ผมก็จะมา เลือกฟังก์ชันนะครับทุกคนให้เป็นตัวที่วัด ค่า C นะครับทุกคนนะ นี่ครับตัวนี้นะครับทุกคนนี่ ค่ามันคือนะครับ 1.69 นะครับใกล้เคียงนะครับแสดงไม่เสียนะครับตัวนี้ ไม่เสียนะครับตัว C ตัวนี้ยังไม่เสียนะครับ ผมจะเปลี่ยนคอยทองแดงนะครับทุกคนผมมีของมือสองนะครับ ผมมีของมือสองนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ถอดตัวนี้นะครับไปใส่นะครับทุกคนนะ เอาเร็วเข้าไว้นะครับทุกคนผม นี่นะครับทุกคนผมเคยแกะมาซ่อมนะครับทุกคนบางทีมันก็จะใช้เวลานานนะครับทุกคนผมก็เลยคิดว่า ผมจะเอาไว้ก่อนนะครับผมจะตัดแล้วผมจะเอาตัว นี่นะครับตัวของเก่าของมือสองนะครับไม่ใช่ของเก่าหรอกครับของมือสองนะครับมาใส่เลยนะครับต้องความหนาเท่ากันนะครับทุกคนนะความหนาเท่ากันนะครับ นี่นะครับเทียบกันความหนาเท่ากันนะครับ ผมจะเอาตัวนี้เลยใส่นะครับจะได้ไวๆนะครับทุกคนนะ ผมจะตัดเลยนะครับ ปึ๊ดนะครับทุกคน นี่นะครับ ต้องเอาไว้เข้าไว้นะครับทุกคนนะ นะครับ ก็จะถอดออกได้นะครับทุกคนนะ นี่นะครับนี่ก็เก็บไว้ทำอะไรนะครับ นะครับ นี่ ตัวนี้ตัวที่ผมถอดออกมานะเดี๋ยวผมจะเอาไปเปลี่ยนนะครับตัวนี้นะครับ ผมนี่ไปเปลี่ยนนะตัวนี้เอาออกนะนี่ของเดิมนะ เดี๋ยวมันจะสับสนกันนะครับทุกคน เอาละครับทุกคนคราวนี้ผมจะบัดกรีนะครับทุกคน บัดกรีต่อสายนะครับพัดลมบางทีมันก็ยากบางทีมันก็ง่ายนะครับทุกคนก็ไม่ถือว่าง่ายสักทีเดียวนะครับ แต่มันก็ถือว่าง่ายกว่าอย่างอื่นนะครับทุกคน ง่ายกว่าซ่อมอย่างอื่นนะครับไม่ค่อยปวดหัวเท่าไหร่นะครับถ้ามีอะไรเปลี่ยนนะครับทุกคนนะ สำคัญตรงที่ว่าต้องหาเส้นหลักให้เจอนะครับเส้นไฟหลักให้เจอนะครับเส้นไฟที่มาจากปลั๊กนะครับมันจะตรงเข้าตัวคอยเลยนะครับตัวนี้นะ ถ้าหาเจอก็ที่เหลือก็จะเป็นตรงเกียร์มันนะครับไฟเกียร์นะครับผมมาเพราะว่าถ้าคนไม่มีพื้นฐานก็น่ามันจะไม่เข้าใจนะครับทุกคนนะต้องดูว่าเป็นเพื่อความรู้นิดเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าคนที่มีพื้นฐานแล้วจะเข้าใจนะครับตรงนี้นะครับ ผมจะทำให้ดูไปก่อนนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมก็จะมาอธิบายให้ละเอียดนะครับทุกคนนะสำหรับคนที่อยากจะ บางทีซุปเปอร์มาพัดลมนี่ก็คือใช้กันทุกบ้านนะครับทุกคนมันต้องมีตัวเสียอยู่แล้วนะครับ พัดลมนี่ถือว่าเสียเยอะนะครับ บางคนก็อยากจะแก้เองใช่ไหมครับก็คือ อยากจะแก้เองนะครับก็คือตัวนี้มันง่ายนะครับตัวนี้ผมจะต่อตามสีเลยนะครับทุกคนนะตัวนี้มันง่ายนะครับแต่มันไม่ทุกอันนะครับที่จะมาต่อตามสีนะครับ ถ้าเป็นมาจากร้านเดียวกันนะครับตัวนี้ถ้าเป็นร้านอะไรที่มาร้านเดียวกันเขาจะใช้สีมาตรฐานนะครับสีก็จะเหมือนกันทุกอันนะครับ แต่ถ้าเป็นคนละยี่ห้ออะไรอย่างนี้มาสีก็จะแตกต่างกันนะครับทุกคนนะ มันก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนผมจะต่อตามสีเลยนะครับตัวนี้นะ เอาละครับคราวนี้ เมื่อกี้ผมลืมสอดนะครับลืมสอดตรงนี้เข้าตรงนี้นะครับสายไฟนะต้องไปถอดนะครับถอดข้างล่างนะครับผมไม่ถ่ายดูนะครับทุกคน ผมถอดออกมานะครับแต่ผมต้องแยกกลับไปใหม่นะครับนี่นะ นี่นะครับ มันจะได้ไปอย่างรวดเร็วนะครับทุกคนมันจะได้ ไม่เสียเวลานะครับเพราะว่าบางอย่างเราก็ต้องข้ามนะครับมันจะได้ไวนะครับทุกคนนะ
เอาละครับทุกคนผมจะมาสรุปอาการเสียของพัดลมเครื่องนี้กันเลยนะครับข้อแรกนะครับฝืดนะครับ ไฟเข้าแต่ไม่หมุนนะครับทุกคนอาการนี้นะครับต้องหยอดน้ำมันนะครับทุกคนทำให้แกนมันหมุนคล่องๆนะครับทุกคนนะตามไปดูเลยนะครับ ข้อที่2นะครับตัวที่เสียนะครับก็คือตัวคอยทองแดงนะครับหรือว่าตัวสเตเตอร์นะครับผมมีการช็อตรอบหรือว่าขาดนะครับผม ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับจับตัวใหม่เปลี่ยนเลยนะครับทุกคนนะจะได้ไม่เสียเวลานะครับผมนะถ้ามีนะครับ ข้อต่อไปนะครับคือตัวคอนเดนเซอร์นะครับได้ตรวจสอบแล้วนะครับก็คือไม่เสียนะครับผมแต่ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ เพื่อให้ดีที่สุดนะครับผมก่อนจะส่งลูกค้านะครับผม
เอาละนะครับดูนะครับทุกคนผมจะเปิดเกียร์หนึ่งก่อนนะครับมันจะหมุนไหมนะ นี่นะครับ หมุนนะครับทุกคน นี่ขนาดเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์สองนะครับ เกียร์สามนะครับทุกคน เกียร์สามแรงมาก เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับทุกคนแก้ปัญหาจบนะครับเอาละครับคราวนี้ผมจะประกอบนะครับ ผมจะไปทำความสะอาดแล้วก็ประกอบนะครับทุกคนนะผมจะไปถ่ายให้ดูนะครับตอนทำความสะอาดนะครับเพราะว่า คลิปก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำความสะอาดให้ดูนะครับ เพื่อความสวยงามเรียบร้อยนะครับก่อนจะส่งลูกค้านะครับทุกคนนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนที่ประกอบเสร็จนะครับ นี่นะครับทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่พัดลมเดี๋ยวมาดูกันนะ นี่นะครับหลังจากที่ซ่อมเสร็จนะครับใหม่เอี่ยมอ่องนะครับทุกคน หลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จนะครับ นี่นะครับด้านนี้มันจะมืดหน่อยนะครับเพราะย้อนแสงนะครับ ต้องมาฝั่งนี้นะครับทุกคนนะ นี่ครับนี่ จะมาดูด้านหลังนะครับผมนี่สวยงามนะครับ ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์ให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพอดีมับมิวสิกนะครับ ถ้า ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เจอกันคลิปใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ